อ่ามีฟ้ากำลังผ่าลงมาที่ถังโอ้โหคือต้องการก็คือตรงตามที่เราต้องการเลยครับแล้วมีไฟลุกไหม้ขึ้นมาด้วยนะครับ สุดยอดไปเลยครับ เนี่ยครับมีลักษณะ ก็คือเขาจะไม่ได้มาเป็นแค่วิดีโออย่างเดียวนะครับ สังเกตว่าจะมีเสียงด้วยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาแชร์วิธีการสร้างวิดีโอนะครับด้วย เอ ไอ จะมี เอ ไอ อยู่ สาม ตัวนะครับ ที่เราจะใช้กันในวันนี้ ตัวที่หนึ่งนะครับก็คือตัว Gemini นะครับตัวหรือว่าตัว Google Gemini นี่เองครับสำหรับตัวที่สองนะครับก็คือตัว ChatGPT นะครับสำหรับตัวที่ สาม ตัวสุดท้ายก็คือตัว Google AI Studio นะครับ เราจะใช้ สาม ตัวนี้สร้างวิดีโอยังไง เพื่อสำหรับเพื่อนๆจะสามารถเอาไปต่อยอดได้นะครับ อาจจะไปทำคลิปหรือเอาไปทำเป็นสไลด์โชว์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ลองมาดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะมาสร้างที่ตัว Gemini ก่อนนะครับ โดยที่ตามที่ผมได้ลองใช้ดูนะครับ รู้สึกว่า Gemini เนี่ยจะสร้างรูปได้ค่อนข้างที่จะสวยและก็สมจริงนะครับ และผมก็รู้สึกโดยส่วนตัวนะครับ รู้สึกว่าชอบมาก เลยจะให้ตัว Google Gemini เนี่ยช่วยสร้างรูปขึ้นมานะครับ โอเค ไปกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ตัว Google Gemini ตัวนี้นะครับ ที่แท็บแรกของผมนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เราจะสร้างรูปใช่ไหมครับ ก็มาคลิกที่สร้างรูปด้วยรูป Image ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็พิมพ์คำสั่งลงไปเลยนะครับ ว่าเราต้องการอยากได้รูปอะไร ในที่นี้ผมต้องการบอกว่าต้องการให้สร้างรูปเป็นเป็นแท้งฟาร์มนะครับ แท้งฟาร์มก็คือเป็นเกี่ยวกับว่าที่เก็บน้ำมันแบบแท้งฟาร์มใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็สภาพอากาศ ฝนกำลังตกหนัก มีฟ้าผ่าลงมาที่แท้ง การเป็นภาพมุมสูงโดรนถ่ายภาพให้มองเห็น โอเค หลังจากนี้ผมก็พิมพ์ prompt ลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทวน prompt กันอีกทีนะครับว่าผมต้องการที่จะสร้างรูปเป็นแท้งฟาร์มนะครับ สภาพอากาศเนี่ยมีฝนกำลังตกหนัก มีฟ้าผ่าลงมาที่ตัวแท้งด้วยนะครับ ถ้าต้องการต้องการให้ด้วยว่าให้เป็นภาพมุมสูง ใช้โดรนเป็นการถ่ายภาพให้มองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ หลังจากนั้นที่เราพิมพ์คำสั่งลงไปเราก็กดส่งตรงนี้ได้เลยครับ รอให้ Gemini เขาสร้างภาพขึ้นมาสักครู่นะครับ รอเขาดาวน์โหลดสักครู่ ตอนนี้เขาพิมพ์ตอบกลับมาแล้วนะครับ ว่าเขาเข้าใจแล้ว นี่คือภาพที่เราต้องการนะครับ รอแป๊บเดียวนะครับ เราก็จะได้รูปออกมาแบบนี้เลย เราก็จะเห็นว่าลักษณะของแท้งฟาร์ม แล้วก็มีฟ้าผ่าลงมาที่ตัวแท้งฟาร์มตัวนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นผมจะดาวน์โหลด ดาวน์โหลดรูปตรงนี้นะครับ โอเค หลังจากดาวน์โหลดรูปแล้วเราก็จะไป เอ ไอ ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองนี่ก็คือตัว ChatGPT dot com นะครับ ในในที่นี้ผมจะใช้ตัวโมเดล ChatGPT ห้า ตัวนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปคลิกที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ แล้วก็ไป add photo ที่เราดาวน์โหลดไว้สักครู่นะครับ โอเค เราเพิ่มรูปนี้เข้ามานะครับ แล้วผมก็จะพิมพ์คำสั่งออกไปเหมือนเดิมนะครับ ว่าต้องการสร้างวิดีโอ โดยใช้ โดยใช้รูปที่อัปโหลดนี้ให้เขียนคำสั่ง เราจะให้เขาช่วยเขียนคำสั่งนะครับ เขียนคำสั่งหรือว่าตัว prompt เนี่ย เพื่อไปสั่งให้ เอ ไอ ตัวต่อไปทำงานหรือว่าสั่ง Google เอ ไอ Studio นะครับ โอเค ผมก็สั่ง ChatGPT เรียบร้อยแล้วนะครับ บอกว่าผมต้องการให้ที่จะสร้างวิดีโอนะครับ เราผมบอกเขาไปก่อนว่า ผมต้องการที่จะสร้างวิดีโอโดยจากรูปที่ผมอัปโหลดขึ้นไปนะครับ ให้เขาเขียนคำสั่ง prompt สั่งให้ Google เอ ไอ Studio เนี่ยสร้างวิดีโอโดยภาพเนี่ยเป็นมุมมองแบบโดรนที่กำลังบินนะครับ เขาก็จะเป็นภาพโดรนบินรอบรอบแท้งฟาร์มอย่างนี้นะครับ สิ่งที่ผมต้องการ และเห็นด้วยว่าฟ้าเนี่ยกำลังผ่าลงมาที่แท้งแล้วมีไฟลุกไหม้ขึ้นมาด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็จะกดส่งเข้าไปเลยนะครับ รอ ChatGPT เขาเขียนคำสั่งสักครู่นะครับ ChatGPT เนี่ยเขาจะใช้เวลาไม่นานนะครับ ในการเขียนคำสั่งออกมา เนี่ยตอนนี้เขาก็เขียนคำสั่งออกมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือ prompt เราก็จะได้เป็น prompt ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ prompt ตัวภาษาไทย เดี๋ยวในที่นี้ผมจะก๊อปเป็นตัวภาษาอังกฤษไปก่อนนะครับ โอเค ผมก็จะ copy ไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปตัวที่ Google เอ ไอ Studio นะครับ ตัว เอ ไอ ตัวที่ สาม ของเรานะครับ หลังจากเข้ามาที่ Google เอ ไอ Studio แล้วนะครับ ให้เรามาที่แถบด้านซ้ายนะครับ ที่บอกว่า Studio เนี่ยครับ ผมก็จะมาที่ Generate Media Generate Media เราก็เลื่อนหาตรงที่บอกว่าตัว Vivo ตัวนี้นะครับ ตัวน้องหมา แล้วก็อยู่บนตัวเป็ดสีชมพูเนี่ยครับ เราก็คลิกเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นผมก็จะคลิกที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปอัปโหลด Image เข้ามา ก็คือรูปตัวแท้งฟาร์มของเรานั่นเอง หลังจากนั้นเราก็คลิกคลิกขวาที่ตรงนี้นะครับ ผมก็จะวางตัว prompt ลงไปนะครับ จากที่เรา copy มาจากตัว ChatGPT หรือว่าตัว เอ ไอ ตัวที่สองที่เราใช้เมื่อสักครู่นะครับ หลังจากนั้นตรงแถบด้านขวาล่างนะครับ จะมีคำว่า run อยู่นะครับ แล้วก็กด run เข้าไปเลยครับ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะรันข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับ โดยจะใช้ข้อมูลจากรูปที่เราอัปโหลดขึ้นไป แล้วก็เขาก็กำลังจะ create หรือว่าสร้างตามคำสั่งของ prompt ที่เราเขียนลงไปด้วยนะครับ เดี๋ยวรอเขาดาวน์โหลดสักครู่นะครับ จริงๆแล้วนะครับ การสร้างวิดีโอนะครับ วิดีโอด้วย เอ ไอ เนี่ยจะมีอยู่ เอ ไอ อยู่หลายตัวเหมือนกันนะครับ ที่สามารถทำได้ แต่สาเหตุที่ผมมาสาธิตตัว Google เอ ไอ Studio เนี่ย เพราะว่า อันนี้เป็นเวอร์ชันฟรีด้วยนะครับ ก็คือเราไม่ต้องเสียตังค์แค่เราใช้ ตัวอีเมลของเรานะครับ ที่เป็น Gmail เนี่ยครับ สมัครเข้าไปในตัว Google เอ ไอ Studio เนี่ย เราก็สามารถใช้งานได้นะครับ ไม่ต้องเสียตังค์หรือว่าไม่ต้อง ผูกกับบัตรเครดิตอะไรนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลย แต่เขาก็อาจจะ จำกัดตัวเครดิตที่เราสามารถใช้งานได้นะครับ ว่าจำนวนครั้งอาจจะใช้ได้ไม่เกินกี่วันอย่างเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวจะลองไปศึกษาเพิ่มเติม เดี๋ยวจะมาบอกในคลิปต่อไปนะครับ กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ โอเค หลังจากนี้นะครับ ก็จะได้รูปมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ก็จะมีช่องด้านล่างนี้นะครับ เป็นปุ่มด้านล่าง ถ้าเราจะดูวิดีโอก็กดตรงนี้ได้ หรือว่าถ้าเราจะกด เราชอบ เราไม่ชอบเนี่ยเราก็สามารถ response หรือว่าบอกเขาไปได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น large preview ถ้าเรา large preview เรากดมาก็จะเป็นภาพใหญ่แบบนี้นะครับ ถ้าเราชอบเราก็ดาวน์โหลดตรงนี้ หรือว่าจะเป็น export to drive ก็คือเหมือนเป็น Google Drive นะครับ เราจะไป export หรือว่าส่งไปที่ Google Drive ได้โดยตรงเลยก็ได้นะครับ เพราะของเขาเป็นระบบ Google อยู่แล้ว เขาก็จะสามารถไม่ว่าอะไรที่เป็นเกี่ยวกับ Google เนี่ย เขาก็สามารถส่งต่อหากันได้อย่างสะดวกนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวเรามา preview กันดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาคลิกดู Large Preview เพื่อให้ชัดเจน แล้วก็มากดดู ว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ นี่นะครับก็คือ ก็จะเป็นตามพร้อมที่เราต้องการนะครับ ว่ามีพายุกำลังฝนตกหนักนะครับ มีฟ้ากำลังผ่าลงมาที่ฐานโอ้โหคือต้องการก็คือตรงตามที่เราต้องการเลยครับ แล้วมีไฟลุกไหม้ขึ้นมาด้วยนะครับ สุดยอดไปเลยครับ เนี่ยครับ มีลักษณะ ก็คือเขาจะไม่ได้มาเป็นแค่วิดีโออย่างเดียวนะครับ สังเกตว่าจะมีเสียงด้วยนะครับ เนี่ยครับ จะมีเสียงฟ้าผ่า มีภาพลักษณะของโดรนบิน ก็คือจะมาทั้งภาพและเสียงพร้อมกันเลยนะครับ ที่ความยาววิดีโอประมาณ แปด วินาทีนะครับ นี่ครับ โอเค ถ้าเราชอบวิดีโอนี้นะครับ เราก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ หลังจากนั้น เราก็ดาวน์โหลด เราก็ไปเปิดดูนะครับ นี่นะครับ ก็จะมาทั้งภาพและเสียงแบบนี้เลยนะครับ โอ้โห มีเอฟเฟกต์เสียงไฟไหม้เลยนะครับ โอเค ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้หรือว่าชอบคลิปที่ให้ความรู้แบบนี้ หรือว่ามีมีคำถามเพิ่มเติมก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ